ฉันเอา
เติ้ล เดี๋ยวนายไปเสิร์ฟโต๊ะห้ากับโต๊ะเจ็ดหน่อยนะ
ได้ครับพี่
จะรับอะไรดีคะ
ขอดูเมนูหน่อยค่ะ
ก็เมนูร้านอาหารทั่วไปนั่นแหละค่ะ อยากกินอะไรล่ะคะ กะเพราข้าวผัด
งั้นฉันเอาข้าวผัดจานหนึ่งค่ะ
อาหารมาแล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ น้องคะ พี่ถามหน่อยสิ ที่ร้านนี้มีพนักงานเสิร์ฟกี่คนเหรอ
สองคนนี่แหละครับ
สองคน แล้วคนเมื่อกี้ไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟเหรอ หรือเขาแค่มารับออเดอร์
อ๋อ เอ่อ
ทำคนเดียวคงเหนื่อยแย่เลยสิ
ถ้าลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติมเรียกใช้ผมได้ตลอดนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ
น้องคะ เช็คบิลค่ะ
ทั้งหมด แปดสิบบาทครับ
นี่ค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณครับ คุณลูกค้าครับ คุณลูกค้า
คะ
คุณลูกค้าลืมมือถือไว้ที่โต๊ะครับ
โถเอ้ย ฉันลืมอีกแล้วเหรอเนี่ย ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
มีเรื่องอะไรกัน
พอดีลูกค้าเขาลืมมือถือไว้ที่โต๊ะนะครับ ผมก็เลยตามเอามาคืนให้
คุณเป็นผู้จัดการที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ ทำไมเหรอคะ
พอดีว่า ฉันอยากแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับร้านหน่อยนะคะ
ได้สิคะ